ครับ
ขึ้นเขียวน้ำปกติน้ำธรรมดา
อืม ครับ
ที่ผมไปมหาราชแล้วไปหาตาชอบอ่ะโทรหาตา
อืมอืม
อืม
ชอบคุยตาชอบเขา
ครับ
อืม
บอกตัวเนี้ย คือ ถ้าหญ้ามันจะกินเคมี <laughs> หญ้ากับข้าวดีจะกิน
อืม อ่า
เคมี
เออ
ใช่
ใช่ไหมถ้าใส่ไปแล้วพวกหญ้าพวก
ใช่
ข้าวดีจะงามแต่
อืม
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าใส่ตัวนี้แล้วมันจะหงอย
เออ
เออ
รากจะไม่เดิน
นั่น
ครับ
ผมก็ยังว่าเฮ้ย
มา
มันจะเป็นไป
ไอ
ทดสอบ
ได้เหรอ
ตัวที่ว่าแช่ไว้ในกระติกผมไม่ได้เอามาด้วยในกระลอน
นะ
ครับ
ในกระลอน
อ่า
ในกระติกอะกระติกน้ำอะแล้วก็เอา แช่ไว้อีก แล้วนอกนั้นเอาไป
อืม
ใส่ยาคุมเลนน่ะ
ครับ
อืม
ที่ว่าฉีดไปเที่ยวแรกนะ เนี่ยก็เลยเอาหาเว้ยเอาวักใส่พอวักใส่ก็เทน้ำทิ้งก็ตั้งไว้
อืม
อืม
ครับ
นะตั้งไว้อ้าวเราไม่เอาไอ้ตัวน้ำดีใส่อะ
ครับ
อืม
เอาน้ำไม่ใบหยกแล้วเนี่ยใส่
ครับ
ก็เททิ้งแล้วก็ตั้งไว้พอตั้งไว้นะ ตั้งไว้เอ๊ะไอ้ที่เราเกลี่ยมาแบบนี้ทำไมมันไม่พลิกตัวขึ้นมาตามหลักเราเกลี่ยแล้วพอกลับแล้ว มันจะตะแบงไง
อืม
ตะแบงขึ้นยอดเขียวมา
อืม
อ่า
ครับ
พ้นนี่เลยเอ๊ะวันนี้ทำไมไม่ขึ้นวะ
อ่า เอ
เราก็รอไว้ให้แห้งอีก
อ
รอพอแห้งเราก็เอาไอ้น้ำตัวนั้นใส่มาอีก
อืม
พอใส่มามันเต็มที่ไงมันโดนเต็มที่มันไม่มีอาหารกิน
ครับ
อ่า
เนี่ยมันก็เป็นแบบเนี้ย
อืม
อ๋อมันเหี่ยวแห้งไป
เออ
เหี่ยวแห้งไปเลย
เลย
<laughs>
นี่
<laughs> นี่แกทดสอบว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า
เออ ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
โอ้อันนี้ใส่แต่ใบหยกอย่างเดียวใช่ไหม
ก็ใส่น้ำใบหยกนะที่เราใส่ไว้ในกระติกเรานะ
เออกิ่งทองใบหยก
อืม
กลายเป็นว่าข้าวดีดพวกนี้มันแห้งไปเลย
ไอ้ตัวเนี่ย แห้งไปเลย
อืม
เนี่ยแล้วไอ้เม็ดที่เหลือนะที่ว่าผมเอาจากก้อนดำๆอ่ะ
โอ้นี่ทดสอบเองเลยเนี่ย
ตายพี่เล็กแล้ว
เนี่ย
เขาหากันพลิกแผ่นดินเลยยาฆ่าข้าวดีดมันอยู่ในใบหยกเรานี่เอง
เออนี่
อยู่
มันอยู่ในใบหยกเรานี่เอง
ชาวนา อันนี้ชาวนาตัวจริงไม่หลอกเราใช่ไหม
เออ
<laughs> เจ้าของนาแท้เลย
โมนิดๆ
<laughs> ครับ